ผม รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับโอ้ยอะไรติดปากนะครับเนาะ ทานข้าวมาครับเพิ่งทานข้าวเสร็จนะครับผม วันนี้เข้ามาก็อย่าลืมนะครับผมใครเข้ามาก่อนก็ทักทายกันเข้ามานะครับผม นะครับทักทายกันเข้ามานะครับผม เอฟ ซี นะครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามานะครับผม ช่องลุงนัท ชาแนล นะครับผมเนาะ เดี๋ยวรอ เอฟ ซี เข้ามาก่อนนะครับผมต้องแหล่งต้องแหล่งก่อนนะครับ <coughs> ก็วันนี้ก็เป็นหวัดนะครับผมเนาะ อืมเป็นไข้ สองคนกับยายดอนเลยครับผมเนาะไปช่วยงานขาวดำนะครับ บ้านหนองพะแว่นกลับมาก็ <coughs> พากันเป็นไข้งอมแงมเลยนะครับผมสองคนนะครับ ก็ ไม่เคยไปโดนแดดจัดมั้งครับผมว่านะเนาะ ก็ เดี๋ยวแอดแชร์ก่อนนะครับผม <coughs> สวัสดีครับ ผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม แอดแชร์ก่อนนะครับผมแชร์ก่อนแชร์ก่อนแชร์ก่อน <coughs> สวัสดีครับ ผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ แชร์ให้หน่อยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คนที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมติดตามให้แอดด้วยนะครับผม วันนี้ก็นะครับ อ่า คุยกันเหมือนเดิมนะครับ อ่า มาวันนี้มาพอดีเป๊ะนะครับผม มาพอดีเป๊ะนะครับ อ่า ก็นะครับผม มาเป๊ะเลยนะครับ วันนี้เวลานะครับ สองทุ่มตรงนะครับ เข้ามา อ่า หน้าจอนะครับผม อ่า ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันเข้ามานะครับผมนะครับผม ทักทายกันเข้ามานะครับผม วันนี้ว่าจะไปงานหลวงปู่อยู่นะครับผม งาน อ่า งานอะไรนะครับ อ่า เคลื่อนย้ายสรีระของหลวงปู่ วันนี้สวดอภิธรรมนะครับผมเนาะ ก็ไม่ได้ไปนะครับผม ไม่ค่อยสบายนะครับผม ตอนนี้พากันไข้งอมแงมหมดทั้งสองคนนะครับ ผมไปงานขาวดำมาครับผมไปช่วยงานขาวดำมา ไข้ ไข้หมดทุกคนเลยนะครับผม วันนี้ก็เลยไม่ได้ไป อ่า อ่า งานหลวงปู่นะครับผม บ้านหนองผักแว่นนะครับเนาะ งานหลวงปู่ดมนะครับ อ่า ที่ท่านมรณภาพนะครับผม ก็ไม่ได้ไปนะครับ พรุ่งนี้ว่าจะไปอยู่ครับ เอฟ ซี ก็ดูอาการก่อนนะครับ ยายดอนก็หนักเหมือนกัน ผมก็เริ่มเป็นวันนี้นะครับผม เมื่อเช้านี้ก็พอไปได้จามชิดๆหน่อยๆโอ้ตอนเย็นมาจามอย่างแรงเลย <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวครับ เป็นหวัดนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง วันนี้ก็ลมลมแรงนะครับ เอฟ ซี เมื่อกี้นะครับ ตอนออกไปพากันไปกินข้าวข้างนอกครับผม ลมแรงนะครับ ก็ดูดูเหมือนฝนจะตกนี่แหละครับผม แต่น่าจะไม่ตกหรอกเนาะ อ่า ดูดูแล้ว อ่า ดู ถ้าไฟดับก็น่าจะเลิกลงไลฟ์นะครับผมเนาะ เพราะว่าเน็ตไม่ทำงานนะครับผม เครื่อง ยู พี เอส ก็ใช้ไม่ได้นานนะครับได้แค่ชั่วโมงนึงครับผมเต็มที่นะครับผมบางทีมันใช้เครื่องเสียงใหญ่ก็น่าไม่ถึงชั่วโมงนะครับก็จะหมดนะครับไฟสำรองนะครับผมก็นั่นแหละครับผม เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับผมไลฟ์สดนะครับพรุ่งนี้ถ้าแอดได้ไปงานหลวงปู่นะครับสรีระนะครับหลวงปู่เคลื่อนย้ายงานเคลื่อนเคลื่อนย้ายสรีระหลวงปู่แอดจะถ่ายทำมาให้ชมนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมใครว่างๆก็ติดตามแอดไว้นะครับผมพรุ่งนี้เดี๋ยวย้ายสรีระหลวงปู่ดมนะครับบ้านหนองผักแว่นนะครับไฟพระราชทานนะครับผมมาจากในหลวงนะครับผมก็คอยชมนะครับอาจจะขึ้นไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ชมอยู่นะครับผมได้กราบไหว้สักการะบูชาด้วยกันนะครับสาธุด้วยกันได้บุญได้กุศลนะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเคลื่อนย้าย สรีระของหลวงปู่นะครับขึ้น <coughs> ขึ้นเมรุลอยนะครับผมที่สร้างไว้สวยงามนะครับผมพรุ่งนี้ <coughs> ใครไม่ได้ดูใครไม่ดูไลฟ์สดก็สามารถชมคลิปเต็มได้นะครับในช่องลุงนัท ชาแนล นะครับผมพรุ่งนี้น่าจะน่าจะไปให้ทันอยู่นะครับผมถ้าร่างกายไม่ผิดปกตินะครับ <laughs> แล้วแต่แล้วแต่ร่างกายจะผิดปกตินะครับผมก็แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่วันนี้ก็ขึ้นไลฟ์มาก็คุยกันนะครับผมอานาปานสตินะครับบำเพ็ญเพียรนะครับผมเนาะทำบุญกุศลด้วยกันนะครับผมนั่งวิปัสสนากรรมฐานนั่งดูลมด้วยกันนะครับผมฝึกจิตฝึกนั่งสมาธิอานาปานสตินะครับผม ก็เข้ามาชมนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับผมกดไลค์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวรอ เอฟ ซี เข้ามาอีกก่อนนะครับผม <coughs> ตอนนี้ เอฟ ซี ยังไม่เข้ามาเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ครับครับผมสวัสดีครับใครเข้ามาก็ทักทายเข้ามานะครับผมอยู่ที่ไหนเนาะเนาะทักทายกันเข้ามานะครับผมอยู่ที่ไหนเนาะครับมาพบปะสังสรรค์นะครับผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผมอ่ามาคุยกันนะครับผมเรื่องอานาปานสตินะครับผมและการบำเพ็ญนะครับผมทำบุญกุศลนะครับผมก็เข้ามานะครับเข้ามานะครับ สวัสดีครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันนะครับผมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายกันนะครับผม พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับผมวัดปู่นะครับปู่ดมนะครับผม บ้านหนองผักแว่นอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับมีการเคลื่อนย้ายสังขารสรีระของท่านนะครับผมขึ้นเมรุนะครับผม ท่านใดจะมาสาธุอนุโมทนาด้วยก็ เชิญนะครับพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับผมตอนเช้า นะครับผม นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ก็ ทักทายกันนะครับผมมาจากไหนเนาะท่าน นะครับผมทักทายเข้ามาหน่อยนะครับผม ได้เห็นได้คุยกันนะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับผมใครมาแล้วก็อย่าลืมทักทายกัน อย่าลืมนะครับผมทำอานาปานสติก็ ทำให้เต็มที่นะครับผมอย่าลืมนะครับ สาย เอฟ ซี ไม่เข้ามานะครับผมต้องรอ เอฟ ซี ก่อนนะครับผม สิบสองนาทีแล้ว